ครับพอสมควรครับ
สวัสดีทุกท่านกราบท่านอาจารย์ค่ะ
ก็เป็นช่วงบ่ายนะครับของวันที่สามของการปฏิบัติ เมื่อช่วงเช้าเราก็พูดกันไปเรื่องของอริยมรรคมีองค์แปดนะครับไปจนถึงมรรคองค์ที่ห้านะครับ ทีนี้ผมอยากจะให้ท่านดูบนจอหน่อยนะ เพื่อเป็นการทบทวนก่อนที่จะเดินทางกันต่อไป แล้วก็ทำความเข้าใจ เราจะเห็นว่าที่เราสวดมาจนถึงมรรคองค์ที่ห้าเนี่ยก็เริ่มมาตั้งแต่มรรคองค์ที่หนึ่งคือสร้างความคุ้นเคยคือสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคืออะไรนะคือความเห็นชอบเห็นอะไรชอบหรือเห็นอะไรถูกต้องหรือทิฏฐิแบบไหนที่ถูกต้องนะ ทิฏฐิที่ถูกต้องก็คือการรู้แจ้งอริยสัจ ใครก็ตามที่รู้แจ้งอริยสัจ ผู้นั้นแหละคือผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิ คือรู้ว่าอะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์ ถึงตอนนี้เราก็ลองย้อนถามตัวเองดูว่าเรารู้ไหมทุกข์ รู้ไหมว่าอะไรคือทุกข์ทุกข์เป็นยังไงนะ ในระดับเบื้องต้นก็คือว่าอย่างที่ผมบอกว่าเราเข้าไปเห็นของเสื้อผ้าที่เราชอบเกิดตัณหาขึ้นมา ตัณหาเกิดขึ้นน่ะทุกข์แล้วนะ ความทุกข์เป็นผลที่เราจะเห็น มีเหตุคือตัณหาอย่างเงี้ยเราเป็นผู้รู้อริยสัจขึ้นมาแล้ว การที่เราเข้าไปเห็นแล้วเราก็เริ่มเข้าไปชำระด้วยการเนกขัมมะก็ดี ด้วยการชำระตัณหาที่อยู่ในใจทำให้บรรเทาเบาคลายลงไปก็ดีนี่ก็คือการเจริญมรรค เมื่อเจริญมรรคไปเรื่อยๆมันจะไปตัดเหตุเกิด เพราะฉะนั้นจะเกิดนิโรธขึ้นเป็นระดับระดับ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้คือผู้ที่รู้แจ้งอริยสัจนะในเบื้องต้นในเบื้องต้น ตกลงคำว่ารู้ทุกข์คือหนึ่งคือความรู้สึกทุกข์นะ สองเมื่อลึกไปกว่านั้นอีก เริ่มเห็นต่อไปว่าขันธ์ห้านั่นแหละเป็นทุกข์ ทีนี้ในระดับที่ลึกเข้าไปกว่านักปฏิบัติก็เริ่มเข้าสู่ความเป็นอริยะ เห็นแล้วว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์ จากนั้นจะเริ่มเห็นต่อไปอีก ไม่ใช่แค่ขันธ์ห้าเป็นทุกข์หรอกรูปนามเป็นทุกข์ แล้วก็จะกระจายออกไปเป็นสัพเพธัมมาอนัตตาล่ะคือสรรพสิ่งทั้งหมดเลยล้วนอยู่ในสภาพทุกขังเกิดเกิดดับดับ แต่ไม่ได้มีตัวตนอะไร เกิดเพราะมีเหตุดับไปเพราะหมดเหตุ อันนี้คือระดับของอริยสัจที่จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆจากผู้ปฏิบัติเบื้องต้น อย่างน้อยต้องรู้ว่าใจบีบคั้นเป็นทุกข์ มีเหตุเพราะตัณหานี่เองนะ พระเจ้าก็ตรัสเอาไว้ตลอดว่าสมุทัยก็คือตัณหาภวะตัณหานี่แหละนะ เอาละ อันนี้ก็คือเกิดสัมมาทิฏฐิแต่เบื้องต้นก็ยังไม่ถึงระดับที่ผมพูดหรอกนะ พอจะเห็นได้ว่านะ กฎแห่งกรรมการเวียนว่ายตายเกิดนะเป็นทุกข์ จึงทำให้เข้ามาสู่การปฏิบัติ จากนั้นสัมมาสังกัปโปดำริชอบดำริอะไร ดำริในการออกจากกามก็คือเนคขมมะนั่นแหละ แต่ถ้าจะให้เนคขมมะให้ได้ผลมันต้องไม่ใช่เป็นขยักขย่อนเป็นห้าปีละห้าวันปีละเจ็ดวัน ก็พยายามทำให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจิตจะได้เคยคุ้นกับการเนคขมมะ เมื่อเกิดการเคยคุ้นกับเนคขมมะจะมาอยู่ในฝั่งอุเบกขามากขึ้น จะเริ่มเห็นโทษภัยของการที่ไปเสพกาม จะเห็นเลยกามทุกตัวเลยทำให้จิตใจกระชากเคลื่อนไหวตลอดเวลา แล้วก็เข้าไปกระลิ้มกระเหลี่ยเข้าไปเสพเข้าไปติดเกิดเป็นราคานุสัยเป็นราคะ ก็ไปกระตุ้นตัณหาอีก ก็เลยทุกข์อีก กามที่เราบอกว่าเอ้ามันก็ให้ความสุขสนุกสนานนั่นแหละดูดีๆนะครับ ก็ทำให้จิตเข้าไปเสพคุ้นแล้วก็เข้าไปงับเลย พองับก็ติด พอติดก็ทุกข์สิทุกข์ตอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เห็นโทษภัยก็เริ่มเนกขัมมะ ทีนี้ก็เห็นอีกสองช่องทางที่จะทำให้เกิดทุกข์ก็คือการมุ่งร้ายการเบียดเบียน พอตั้งใจว่าเราจะไม่มุ่งร้ายไม่เบียดเบียนแล้ว ปัญญาที่เกิดขึ้นนะ ในมรรคองค์ที่สองก็จะลามลงมาสู่วาจา เมื่อเห็นถูกก็จะคิดถูกเมื่อคิดถูกก็จะพูดถูก เมื่อพูดถูกก็จะทำถูก เมื่อทำถูกก็จะเริ่มใช้ชีวิตถูกเกิดเป็นสัมมา อาชีโว จากปัญญาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเวลาจะพูดมรรคมีองค์แปดให้พูดปัญญาศีลสมาธินะ ปัญญาขึ้นก่อน ชอบพูดศีลสมาธิปัญญา เราจะเห็นเลยมรรคมีองค์แปดนี่ชัดๆเลยว่าปัญญาศีลแล้วถึงจะสมาธิ เราไปคิดเอาเองว่าเบื้องต้นต้องมีศีลพอมีศีลแล้วก็มีสมาธิมีสมาธิแล้วก็มีปัญญาใครบอก มรรคมีองค์แปดเริ่มต้นจากปัญญาคือสัมมาทิฏฐิ แล้วศีลจะบริบูรณ์ขึ้นมา ปัญญาจะไปช่วยศีล ศีลจะไปช่วยสมาธิ เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ ศีลทั้งหลายทำไมเป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ ดูนะครับ เวลาท่านสมมติว่าเวลาใครดีกว่าไม่ใช่ท่านเวลาใครอยากจะขโมยของ สมมติว่าเขาจะขโมยไฟฉายที่อยู่บนโต๊ะ มันจะเกิดเจตนาอยากได้ มันจะเกิดความโลภเห็นปั๊บกระทบปั๊บอยากได้ อยากได้ก็เริ่มเจตนาที่จะเอาหันซ้ายหันขวาไม่มีคนก็ยื่นมือไปจะหยิบ จังหวะนั้นเอง คนคนนั้นมีศีลเข้ามาปฏิบัติ กำลังยื่นออกไปปุ๊บมันเกิดเจตนาเป็นเครื่องเว้น จากการเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ปั๊บมันจะหยุด วินาทีที่มันหยุดเนี่ยมันเกิดเจตนาเป็นเครื่องเว้นทวนขึ้นไป สวนไอ้เจตนาที่จะเอา เพราะฉะนั้นผมถามจริงๆว่าวันที่ปฏิบัติมาถึงตรงนี้เนี่ยมันหยุดที่มือหรือมันหยุดที่ใจ มันหยุดที่ใจ เพราะฉะนั้นตอนที่เกิดเจตนาเป็นเครื่องเว้นเนี่ยจิตใจจะต้องแข็งแรงขึ้นเพื่อจะต้าน สัญชาตญาณเดิม ที่ต้องการจะเอา ตอนนั้นน่ะจิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธิมากขึ้น ศีลจึงเป็นไปเพื่อสมาธิ ยิ่งทำบ่อยๆบ่อยๆจนกระทั่งตั้งมั่นวันหนึ่งพอเห็นของใครก็ไม่เห็นอยากได้เลยก็วางของเขาไว้ที่ที่มันเหมาะสมเดี๋ยวมันจะตกแตก ไม่คิดจะเอา ไม่มีเจตนาเอา ก็ไม่มีเจตนาเป็นเครื่องเว้นอีก บุคคลผู้นั้นจึงเป็นผู้ที่เขาเรียกว่ามีศีลบริบูรณ์ แต่จริงๆดูคล้ายๆกับไม่มีศีลละ เพราะไม่ได้คิดจะเอาแล้วก็ไม่ต้องเว้นด้วย คล้ายๆไม่มีศีลแต่เราเรียกคนไม่มีศีลนั้นว่ามีศีลบริบูรณ์ เพราะถ้าบอกไม่มีศีลมันจะไปอีกข้างหนึ่ง แต่คำว่ามีศีลบริบูรณ์กลับไม่ได้มีศีลเลย เนี่ยเป็นศีลที่เป็นไทยจากตัณหาเป็นศีลที่ไม่ใช่ศีลที่ลูบคลำด้วยทิฏฐิไม่ใช่คิดเอาไม่ใช่มาสมาทานเอาเป็นบาเป็นเป็นการเป็นเวลา แต่นี่เป็นศีลที่ประกอบอยู่ในองค์มรรคซึ่งเป็นศีลที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญ เป็นศีลที่มาจากปัญญา ศีลอย่างเนี้ยที่พระเจ้าตรัสว่าเป็นศีลของพระโสดาบัน ท่านจึงบอกได้เลยว่าโสดาบันคือลูกตถาคต ฟันธงเลยว่าโสดาบันไม่มีวันทำผิดศีลอีก เพราะศีลของโสดาบันมาจากปัญญา แล้วก็ชำระจนเกลี้ยงแล้วหมดเจตนาแล้ว พ้นจากศีลขึ้นไปแต่ว่า คนที่มีศีลบริบูรณ์ไม่ได้แปลว่าจะพ้นทุกข์ ในทุกศาสนา มีคำสอนเป็นข้อวัดเหมือนกันหมด ที่จะให้คนเป็นคนดี แต่มีอยู่ศาสนาเดียว คือศาสนาพุทธ ที่มีมรรคองค์ที่หก เจ็ด แปด เริ่มเข้าไปจัดการกับระดับของจิต มรรคองค์ที่หก เจ็ด แปดจะเข้าไปจัดการกับระดับจิต ไม่ใช่เจ็ดองค์เดียวนะไม่ใช่ สัมมาสติหรือสติปัฏฐานนะ ไม่ใช่องค์เดียว แต่เป็นหกเจ็ดแปด ในกลุ่มของสมาธิที่จะจัดการกับจิตใจแล้ว เพราะฉะนั้นเราที่จะสวดกันต่อไปคือมรรคองค์ที่หกเจ็ดแปดนี่แหละที่จะ เริ่ม ผลักดันปุถุชนให้ค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่โคตรอริยชนให้เข้าไปใกล้เรื่อยๆแหละ ต้องอาศัยทั้งสามองค์นี้แหละเข้าไปช่วยกันจัดการ เราจะไปดูกันว่ามรรคทั้งสามองค์นี้คืออะไร ในบ่ายนี้เราจะสวดตามนะครับเพื่อจะได้ให้ คุ้นปากด้วยแล้วก็ จะได้สลัดอาการซึมเศร้าลงไปบ้างนะ
กาธัมโมจะภิกขเวสัมมาวายาโม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความภาคเพียรชอบเป็นอย่างไรเล่า อิทาภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อนุปันนานังปาปกานังอกุศลานังธัมมานังอนุปาทายะ ฉันตังชเนติ วายมติ วิริยังอารัปติ จิตังปะกันหาติปะทาติ ย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปรารภความเพียร ประคองตั้งจิตไว้ เพื่อจะยังอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น
เอาละ ในมรรคองค์ที่หกข้อที่หนึ่งนะจริงๆในมรรคองค์ที่หกมีข้อย่อยอยู่สี่ข้อ เรามาดู หกจุดหนึ่ง กันก่อน พระเจ้าหมายความว่าไง เราจะเห็นคำที่มีอยู่ เป็นบรรทัดแรกคือย่อมทำความพอใจให้เกิดขึ้นย่อมพยายามปรารภความเพียรประคองตั้งจิตไว้ นะในสี่คำนี้ แล้วก็มีเพื่อจะยังอกุศลธรรมอันเป็นบาปที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น เราจะเห็นเลยว่าความเพียรอันที่หนึ่งคือ อกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าให้มันเกิด อกุศลที่ยังไม่เกิดจะไม่เกิดได้ยังไง ให้สำรวมสังวรอินทรีย์เอาไว้ ระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจเอาไว้นะครับ นี่คือมรรคองค์ที่หก หกจุดหนึ่งนะ แล้วมาถึงบรรทัดแรก เดี๋ยวท่านจะสังเกตเห็นว่าย่อมทำความพอใจเกิดขึ้นมีอยู่ในทุกๆอันเลย ทำไมท่านจึงให้ความสำคัญสำหรับคำนี้มากเหลือเกิน เราจะมีความพอใจขึ้นมาได้ ต้องเกิดสัมมาทิฏฐิ ต้องเห็นโทษภัยในวัฏฏะสงสาร เห็นโทษภัยของการเวียนว่ายตายเกิดเห็นโทษภัยของการที่ไปสร้างทุกข์ ไปสร้างเวรสร้างกรรมสร้างอกุศลแล้วมันจะเป็นวิบากวนกลับมาที่จิตที่ใจรวมถึงวิบากที่จะวนกลับมาที่ภพชาติอีก ดังนั้นถ้าเราเห็นโทษภัยในวัฏฏะก็ดีเห็นโทษภัยของการทำบาปทำชั่วก็ดี คือมีสัมมาทิฏฐิจะย่อมมันจะทำให้เกิดฉันทะ จะเกิดวายามะขึ้นมา ไม่งั้นวันนี้ถ้าท่านไม่เห็นโทษภัยท่านแค่อยากจะมาเอาบุญนะปีหนึ่งก็มาเข้าคอร์สสักครั้งหนึ่งก็ทำก็ก็แก๊กแก๊กกลับไปก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมก็คือเคยเป็นยังไงก็เป็นอยู่อย่างนั้น ดังนั้นแสดงว่าท่านไม่มีฉันทะ ไม่มีพลังที่จะผลักดัน ที่จะหนีออกจากกรงนี้ พระเจ้าถึงได้ตรัสว่ามันเหมือนกับการที่ เขียดอยู่ในปากงู เขียดจะเออระเหยลอยชายตีขิมนั่งรอให้งูปล่อยเองมันไม่มีทาง เขียดต้องดิ้นรนสุดชีวิต เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามเห็นโทษภัยคือเกิดสัมมาทิฏฐิ มันจะเกิดฉันทะจะเกิดความเพียรพยายามนี่แหละนะครับเมื่อเกิดความพอใจ อ้าวบรรทัดล่างมองไม่เห็นย่อมพยายามเพราะย่อมพยายามปรารภความเพียรประคองตั้งจิตไว้โดยไม่ต้องมีใครบอกโดยไม่ต้องมีใครสั่งโดยไม่ต้องมีกฎมีเกณฑ์อะไร จะเริ่มทำเอง นี่แหละคือความเพียรอันถูกต้องแล้ว นะ